ดีที่พาคุณผู้ชมไปร่วมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่สามารถทำรายได้เข้ากระเป๋าสูงสุดวันละ สองพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับการประดิษฐ์บันไดไม้ไผ่ฝีมือจะเป็นอย่างไรไปชมให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือบันไดไม้ไผ่โอ้โหวางพาดเป็นแถวแถวที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของพี่น้องชาวบ้านโนนสะอาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะที่เขาใช้เวลาว่างหันมาทำบันไดไม้ไผ่แล้วก็เอามาวางขายริมถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยค่ะเราไปเจอคุณภูวนาถอินทิแสงวัยห้าสิบสี่ปีท่านนี้เล่าให้ฟังนะคะว่าเขาได้วิชาทำบันไดไม้ไผ่มาจากคุณลุงที่ทำสืบทอดต่อกันมานานกว่าสามสิบปีจนกระทั่งคุณลุงเสียชีวิตนะคะก็ได้สานต่อการทำบันไดไม้ไผ่เป็นอาชีพนับแต่นั้นเป็นต้นมาโดยไม้ไผ่ที่นำมาทำนะคะจะต้องเป็นไม้ไผ่ด้ามขวานค่ะเพราะอะไรเพราะว่ามีข้อดีก็คือเนื้อแข็งลำต้นตรงยาวแข็งแรงน้ำหนักเบายืดหยุ่นแล้วก็หาได้ง่ายด้วยค่ะ
โอ้บันไดพับก็มีติครับ
เมื่อได้ไม้ไผ่ด้ามขวานมาแล้วนะคะก็เอามาตากแดดทิ้งไว้ สองถึงสาม วันค่ะเลือกความยาวไม้ไผ่ตามที่เราต้องการเลยก่อนนำมาเผากับไฟนะคะเพื่อให้ไม้ไผ่นั้นอ่อนตัวแล้วก็เอามาดัดให้มันตรงนะคะจากนั้นนะคะก็นำมาวางแล้วก็ผ่าไม้ไผ่ให้เป็นลูกบันไดแล้วก็แม่บันไดโดยวัดจากฐาน ห้าสิบ เซนติเมตรจากนั้นก็วัดทุกระยะ ห้าสิบ เซนติเมตรเพื่อให้เป็นปลายบันไดก่อนนำเลื่อยมาตัดส่วนที่เหลือออกจัดแม่บันไดให้ส่วนที่โก่งเข้าหากันหรือว่าหันออกจากกันให้อยู่ในระนาบบันไดใช้สลักยึดแล้วก็ลวดมัดให้แน่นแล้วก็ขันชะเนาะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะนั่นหมายความว่าเขาไม่ใช้ตะปูตอกโดยเด็ดขาดค่ะ เห็นแบบนี้แล้วราคาขายนะคะมีตั้งแต่ความยาว สอง เมตรค่ะ สองร้อย บาท ยาว หก เมตร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ยาว เจ็ด เมตร แปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ยาวที่สุดที่เคยทำมาก็คือ เก้า เมตรเลยทีเดียวนะคะคุณภูวนาถบอกด้วยนะคะว่าในแต่ละวันเขาจะประดิษฐ์บันไดไม้ไผ่ได้สูงสุด สาม อันนะคะขณะนี้ก็มีลูกค้าจรมาหาซื้อไปใช้ในงานก่อสร้างทุกวันเลยนะสร้างรายได้เข้ากระเป๋าวันละ สองพัน บาทเนี่ยต้องมีแน่ๆนะคะนั่นหมายความว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยนะรายได้เขาก็ต้องอย่างน้อยที่สุดนะ ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะทำรายได้เข้ากระเป๋าได้นะคะนี่ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่ทำเงินได้ดีเลยทีเดียวค่ะกับการประดิษฐ์บันไดไม้ไผ่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ